กรุบจริงๆนะครับหล่อมาแล้วทุกบทบาทหล่อเหลาก็มีหล่อลุยก็มีบุกป่าฝ่าดงก็มาหล่อทั้งน้ำตาขนาดร้องไห้ยังหล่อเลยนะครับทำมาทุกอย่างแล้วนะครับและนี่คือตั้งแต่วันแรก Day one มาจนถึงวันนี้น้องๆเรียกว่าพร้อมแล้วนะครับที่จะได้มาเจอกับทุกคนนั่นเองนะครับเอาล่ะตอนนี้ครับเขาทั้ง12คนจะมาบนเวทีนี้จะมาตกทุกคนเข้าด้อมน้องๆ12คนเนี่ยพร้อมมากแต่แฟนๆล่ะพร้อมไหม พร้อมไหม ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับขอเสียงดังต้อนรับ12นักแสดงจาก PIT BABE The Series เอาล่ะต้องถามพี่ชอตก่อนเลยปกติเรียกพี่ชอตตอนนี้เรียกมัมหมี่ได้แล้วใช่ไหมครับ
น้ำตาจะไหล
น้ำตาจะไหลไหมครับ
แต่ลูกบวชนะ
<laughs> มันมีความปลาบปลื้มภูมิใจในลูกๆทั้ง12คนครับมัมหมี่ครับนะครับอ่ะถามพี่ชอตเลยดูจากโชว์เมื่อสักครู่ไปแล้วนอกจากจะทำ boy love ซีรีส์จะทำบอยแบนด์ด้วยนะครับพี่ครับ
ที่ตั้งใจค่ะเพราะมันไปเรื่อยๆเนาะ
จ้า
ตั้งใจก็ทำซีรีส์ตอนหลังก็ทำเพลงตอนนี้เริ่มสนุก
ครับ เริ่มสนุกนะ
ไปกันใหญ่
<laughs> ก็เรียกว่ามาครบ full package ได้หมดทุกอย่างทั้งร้องทั้งเต้นทั้งแสดงนั่นเองนะครับถามก่อนเลยพี่จ๋านี่คือเรื่องแรกของ Boy Love Series ของ Change 2561 พี่ชอตพี่เอสตื่นเต้นไหมครับ
จริงๆคนอาจจะไม่รู้ว่าพ่อตื่นเต้นกว่าลูก
<laughs> ตัวพ่อเนี่ยตื่นเต้นมากๆเลย ครับ
ก็อยู่กับเขามาตั้งแต่ day one นะตั้งแต่วันแรกที่เจอกันแล้วก็ออดิชั่นกันมา
จ้ะ ครับ อือหือ
วันนี้ก็น่าจะใกล้ๆปีแล้วเนาะ
ประมาณ1 ปีแล้วครับ
นะคะงั้นต้องบอกว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่แตกต่างไปจากงานที่เคยทำมาทั้งหมดในชีวิตที่ทำมาเพราะว่าที่ผ่านมานั้นเราก็จะทำละคร
ครับ ครับ อืม
ทำคอนเสิร์ตทำอะไรไป แต่งานนี้เป็นงานที่แบบ มันเป็นเรื่องของการที่เราเห็นเขามาตั้งแต่วันแรก
ครับ
แล้วก็ค่อยๆพัฒนา develop เขามาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงวันนี้ก็ถือว่าเดินมาสักถือว่าครึ่งทางแล้วมั้งเนาะ
ครับ
ที่กำลังเริ่มที่เดี๋ยวจะได้ดูซีรีส์กัน เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าตื่นเต้นไหมต้องบอกว่ามันเป็นความตื่นเต้นคือทำงานทุกครั้งตื่นเต้นทุกครั้งอยู่แล้วแต่ครั้งนี้เป็นความตื่นเต้นที่แตกต่าง
ครับ ครับ อือหือ
ไปจากความตื่นเต้นทุกครั้งที่ผ่านมาเพราะว่า
ครับ
มันมีความแบบเอาใจช่วยอะพี่อ๋องไม่ออกปะแค่เมื่อกี้
ลุ้นที่มันลุ้น
พี่อ๋องไปอยู่ตรงข้างหลังแป๊บนึงพี่อ๋องรู้สึกไหมว่ามัน มันมีรัศมีของการแบบลุ้นอยาก่
ใช
ค่ะนั่นแหละค่ะ
มันเหมือนดูลูกเราเติบโตอ่ะอย่างนั้นนะแล้วมันก็มีความลุ้นมีความเอาใจช่วยน้องๆอยู่ตลอดซึ่งได้ข่าวว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยนอกจากลุ้นน้องๆแล้วก็เป็นโปรเจกต์แห่งการ say thank you ด้วยเหรอครับพี่ชอตครับ
จริงๆแล้วต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะตอนแรกที่ทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ก็อย่างที่บอกว่ามันค่อยๆมาเรื่อยๆแล้วพอเราลงมือทำอะไรเราก็มักจะไปสุดเสมอทุกคนคงทราบ
เชื่อครับอันนี้
พี่ชอตก็เลยต้องไปแบบขอความอุปการะคุณ จากผู้คนมากมายเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการที่เคยทำงานด้วยกันมานั้น
ครับ
ก็ไปขุดเอามาแบบขอให้ช่วยกันหมดเลย
ถูก
ซึ่งถ้าบอกว่าเมื่อกี้บอกอ๋องทำไงดีวันนี้พี่มีแบบคนต้องขอบคุณแบบ
เยอะมาก
ยาวเหยียดมากๆจริงๆแต่ก่อนอื่นเลยค่ะต้องขอบคุณสปอนเซอร์ของเราก่อนนะคะ
ครับ กราบขอบพระคุณด้วยครับ
สปอนเซอร์หลักทั้ง4รายของเราค่ะไม่ว่าจะเป็นที่เห็น
ว่าน้องๆพร้อมกันแล้วนะครับขอเสียงดังๆต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะครับนักแสดงจาก PIT BABE The Series มาเลยจ้าเด็กๆจ๋าบอกเลยว่าหล่อๆทั้งนั้นขอมาคุยกันให้ได้ยินหน่อยเสียงแต่ละคนจะเป็นยังไงกันบ้าง สวัสดีครับ เชิญเลยจ้าน้องครูนั่งนี่เลยครับ โอเคจ้า หล่อมากหล่อไหมทุกคน สุดๆ ขอเช็คความเรียบร้อยหน่อยนะครับโอเคโอเคนะครับหล่อมากเด็กๆหล่อมากนะครับทุกคนนะครับแล้วขอเชิญอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่ชอตพี่เอสครับพี่ปีเตอร์ด้วยครับเชิญเลยครับ เดี๋ยวจะร่วมพูดคุยกันแบบเป็นกันเองสนุกสนาน ใจจริงก็คืออยากจะกอดทุกคน12กอด12ครั้งแต่
พี่อ๋องอยากกอดแค่บางคน
เนี่ยก็เลยต้องยอมรับเลยว่าเป็นเมนสายฟ้าสายลับเขา สายฟ้าไหนวะครับ เนี่ยเขินจนพูดผิดพูดถูกพูดถูกพูดผิดไปหมดแล้วแต่ละคนแนะนำตัวกันนิดนึงจ้าเด็กๆจ๋า
ครับ สวัสดีครับ พาเวลนเรศนะครับ รับบทเป็นเบฟครับ เป็นนักแข่งเบอร์หนึ่งของ X Hunter นะครับ แล้วก็เป็นเพย์บอยหน้าหวานที่เปลี่ยนคู่นอนทุกวันครับ
อยากเป็นหนึ่งในคู่นอน เชิญจ้า
สวัสดีครับภูนะครับรับบทเป็นชาลีครับ ชาลีเนี่ยนะครับก็เป็นหนุ่ม hot nerd ครับ เป็น hot nerd แล้วก็ยิ้มง่ายสดใส แล้วก็สุดท้ายเป็น ลูกหมาชาลีของพี่เบฟครับ
อ้าว
ครับผมสวัสดีครับ ครับชื่อสายลับครับผมรับบทเป็นอารันครับเป็นกัปตันทีม X Hunter ครับผมแล้วก็เป็นพี่ใหญ่ใจดีของน้องๆครับผมแต่ว่า ตัวอารันเนี่ยเก่งทุกเรื่องรู้ทุกอย่างครับแต่ยกเว้นเรื่องความรักครับผม ก็ยังโชคดีที่มีคนข้างๆคอยสอนครับ ผมยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวแล้วก็ฝากลูกทีมของผมด้วยนะครับผม
แฮชแท็กสายลับหล่อมากจบ เชิญจ้ะ
สวัสดีครับพลครับรับบทเป็นเจฟครับ
ครับ
เป็นช่างฝึกหัดทีม X Hunter ครับ
ครับผม
เป็นคนชอบอยู่คนเดียวไม่สุงสิงกับใครครับแต่ว่าเปิดใจให้กับคนข้างๆคนเดียวครับ
อือหือ มันดี นี่แค่แนะนำตัวเราก็คิดถึงฉากต่างๆที่จะเกิดขึ้นในเรื่องแล้วนะครับโอเค8คนด้านหลังเริ่มจากใครดีจ๊ะ
ครับก็
พี่นัทครับ
นัทนะครับรับบทเป็นเวครับ
เวเขาเป็นยังไงจ๊ะนัท
ก็จริงๆเป็นนักแข่งรถระดับ A-list นะครับของ X Hunter ครับเป็นเจ้าของอู่รถซุปเปอร์คาร์ครับก็ <laughs> รูปหล่อพ่อรวยครับแล้วก็ยอมทำทุกอย่างได้เพื่อความรักครับ
เจ้าของอู่นะหวานนี้ไงต่อไปจ้า
สวัสดีครับ ผมปิงนะครับ รับบทเป็นพีทครับ ก็ใน character ในเรื่องก็คือเป็นนักธุรกิจเลือดใหม่ครับ เป็นนักเรียนนอก look เนี้ยบแล้วก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อประสบความสำเร็จครับ
สุดๆ สุดๆยอมรับว่าที่ dead air คืออะไรรู้ไหมมองเพลิน แค่นั้นเลย มันมองหน้าน้องแต่ละคนแล้วก็เพลินๆนะคะคนต่อไปจ้ากาฟิล
ครับผม ว่า こんにちは私はกา ฟิลนะครับรับบทเป็นเคนตะครับในเรื่องก็จะเป็นบอดี้การ์ดหนุ่มสุดหล่อนะครับมาดเข้ม เป็นแบบลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น ข้างภายนอกเนี่ยอาจจะดูแบบไร้หัวใจแต่ภายในเนี่ยรักทุกคนนะครับ
いらっしゃいませ
ありがとうございます
いらっしゃいませจ้าต่อไปจ้า ไมเคิล
ครับ สวัสดีครับผมไมเคิลครับ รับบทนอตครับผม ก็
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับผม โอเคครับ คือนอตเนี่ยในบทนะฮะก็เป็นนักแข่งนะจริงๆแล้ว เป็นนักแข่งในทีม X Hunter ครับ แต่ก็ทั้งเรื่องเลยเนี่ย เรามีขับรถสักรอบไหม มีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ชุดแข่งก็ไม่มีนะครับ แต่เป็นนักแข่ง
อันนี้ค่อนข้างน้อยใจมากเลย
นะฮะ ก็คืออยากใส่บ้างแต่ว่าไม่มีนะฮะ แต่ว่าก็ นอตก็เป็นตัวเขาเรียกว่าตัวเรียกสีสันนะครับ ในทีม X Hunter นะฮะ ก็ส่วนใหญ่ลุงอลันเขาจะรักนอตที่สุด ใช่ไหมครับ จ้ะ
ไม่เน้นขายเท่คนนี้ เน้นขายขำตามบทเขาบอกมานะครับอ่ะท็อป 10 ครับ
สวัสดี สวัสดีครับท็อป 10 นะครับรับบทเป็นโซนิกครับโซนิกก็ อย่างที่ทุกคนเห็นวันนี้ครับ แต่งตัวก็คือโซนิกก็คือจะชอบแต่งตัวที่แบบโอเวอร์เลย แล้วก็เป็นคู่ซี้คู่ป่วนกับน็อตครับ
ครับ โอเค เป็นแฟชั่นไอคอน แต่งตัวหนักมากนะครับ ถัดมาจากลีครับ
สวัสดีครับลีนะครับก็
แป๊บนึงนะ
พอแล้วขอคุยต่อ
แป๊บนึงนะ คือตรงเนี้ยเราก็ happy ที่เธอกรี๊ดนะ แต่เรากลัวอันตรายกับร่างกายเธอเหมือนกัน เธอกรี๊ดเป็นห่วงๆอ่ะเธอระวังหยุดหายใจนะ เธอหายใจด้วย จ้าลี
ครับก็ในเรื่องก็รับบทเป็นดีนครับ ในตัวดีนเนี่ยก็ในเรื่องก็จะเป็นนักแข่งดาวรุ่งรุ่นเล็กนะครับที่
ครับ
พยายามตั้งใจที่จะมาแทนที่เบฟเป็นที่หนึ่งให้ได้ แต่ลึกๆเนี่ยเขาก็ไม่อยากเป็นที่หนึ่งหรอกครับ จริงๆแล้วเขาขอแค่โอกาส แต่ไม่เคยได้โอกาส อย่างไอตัวนอสโซนิกเนี่ยเขาไม่ได้เป็นนักแข่งรถเลยนะเขาไม่เคยได้แชมป์เลย
ครับ ครับ
แต่ทำไมลุงอลันเอ้ยไอเนี้ยไอลุงอลัน
ลุงอลันครับ
ถูกแล้วถูกแล้ว
ลุงอลันถูกแล้ว
ลุงอลันถึงไปให้โอกาสสองคนนี้ทำไมในเมื่อผมเป็นนักแข่งอะ
ทำไมอะทำไมไม่ให้โอกาสเราบ้างอ่ะ
ทำไม นั่นน่ะสิโอกาสไม่เคยให้หรอ
ลุงอรัน
มีไม่ให้
เขาเลือกจากหน้าตา เขาเลือกหน้าตาใช่ไหม
ค่อนข้างเห็นด้วย
ให้แฟนคลับเลือกไหมว่าแฟนคลับเลือกใครระหว่าง
มัมหมี่ครับมัมหมี่เขาทะเลาะกันแล้วครับมัมหมี่ ไม่ต้องแย่งพี่กันอย่าทะเลาะกันขนาดนั้นพี่ไม่สบายใจ นะป๊อบครับ
ครับ สวัสดีครับ ป๊อปครับ รับบทเป็นวินเนอร์ตัวตึงครับผม
ก็
ครับผมก็ character นะครับก็เป็นเรียกว่าเป็นอดีต king แล้วก็ ทำทุกวิถีทางเพื่อเอาชนะ ไม่ว่าจะดีหรือชั่ว วินเนอร์ใส่หมดครับผม
จะดีหรือชั่วไม่แคร์ใส่หมดเพราะเป็น winner ตัวตึง แบบนี้นะครับอ่ะสุดท้ายเป็นน้าเลิศจ้า
ครับ แกก็แรงเกินครับ안녕하세요เบลอิมิดา ภาษาก็รู้แล้วครับว่าเป็นลูกครึ่งอะไรนะครับเบลเลอร์ครับรับบทเป็นคิมครับคิมก็เป็นนักแข่งรถนะครับลูกครึ่งไทยเกาหลีนะครับที่มีความเป็นสุภาพบุรุษนะครับแล้วก็มีความ ยึดมั่นในจรรยาบรรณของตัวเองนะครับรักความใสสะอาดในการแข่งขันนะครับไม่ชอบแบบวิธีการที่มันโกงอะไรนะครับรู้สึกว่าเราแข่งรถด้วยความที่อยากจะชนะจริงๆนะครับไม่ว่าจะวิธีไหนเราก็จะแบบเอาชนะด้วยความสามารถของเราไม่ว่าเราจะแข่งขันด้วยวิธีการสกปรกเราก็จะไม่ยอมว่า วิธีนี้ไม่ได้เราไม่เอา
โอเคนะครับเอาล่ะและนี่คือทั้ง 12 character นั่นเองนะครับแนะนำตัวได้ยินเสียงกันไปเดี๋ยวมาคุยต่อลึกกันแต่ละคนหน่อยดีกว่าไม่ค่อยดี Original Soundtrack PIT BABE The Series โดยน้องนัทครับ
เวลา